เลขหนึ่งครับนางสาวอัชราสิทธิปราณีครับ
หมายเลข1เนตตี้อัชราสิทธิปานี ออกแบบสื่อสารเจ้า สาวหน้ามดตาใส ขอฝากหัวใจไว้ตัวนะเจ้า
หมายเลขหนึ่งนะครับน้องอัชราสิทธิปราณีครับ
สาวหน้ามนตาใสนะเจ้าฝากหัวใจไว้ที่คณะกรรมการ
ครับผม
เจ้า
ต่อไปครับหมายเลขสามครับ
หมายเลข 3เลยเจ้า
สวัสดีเจ้า หมายเลข3 อุ๋มอิ๋ม สลินยาบุญปัน การบัญชีเจ้า
เสียงหวานแต่นะครับสาวล้านนาของเรานะครับ
เจ้าต่อไปขอเชิญหมายเลข7เจ้า ชุดสีชมพู
สวัสดีเจ้า หมายเลข7น้องลูกตาลพานุมาตรคงสะอาด ออกแบบสิ่งทอและเครื่องประดับเจ้า ยินดีจัดนักนะเจ้า
หวานขนาดเลยนะครับ
ต่อไปเชิญหมายเลข8เจ้า
หมายเลข8น้องเบล ลาติพรศรีพรประเสริฐ การท่องเที่ยวและการโรงแรมเจ้า
เจ้าต่อไปเชิญหมายเลข10เลยเจ้า
หมายเลข10น้องนาย นางสาวอภิชยาชัยวุฒิ การจัดการเจ้า
น้อง
ฟังแล้วยิ้มเด็ดเลยนะครับสำหรับสาวงามผู้เข้าประกวดของเราครับ
เจ้า
หมายเลข11นวลตา ปริยาจันทวัน สถาปัตยกรรมภายในเจ้า
หมายเลข2ไม่ได้มาเป็น สถาปัตยกรรมและสื่อสารเจ้า
หมายเลข12น้องแจ๊สศิลพรมั่นหมาย บริหารธุรกิจระหว่างประเทศเจ้า
ครับผม
ต่อไปหมายเลข14เลยเจ้า
สวัสดีเจ้า หมายเลข14น้องแป้งนลิศเลขชัยวาลิน การบัญชีเจ้า
เสียงดัง ขนาดเลยนะครับงามแต๊ๆนะครับน้องคนนี้
ต่อไปเลยเจ้าหมายเลข15เลย 14แล้วลูกใช่ไหมลูก
14 ใช่แล้ว
โอ้สุนะ เจ้านั่งรูปยังมีบาดแผลนั่งภาพยังมีแผลใจเจ้านั่งกับไมค์ก็ต้องรูปมีรูปผ้ากันพ่องสุนะตัวเจ้า
ครับผมหมายเลข15นะครับ
สวัสดีเจ้าหมายเลข15แนนนี่สุวัฒน์วิศวกรรมกระบวนการอาหารเจ้า
ขอบคุณเจ้าต่อไปหมายเลข16เลยลูก
หมายเลข16เลยครับ
สวัสดีเจ้า หมายเลข16น้องเทพธัญญาคณิษฐาหมูแก้ว สาขาเทคโนโลยีสถาปัตยกรรมเจ้า
ตอนนี้ก็คือว่าครบไปแล้วนะครับทั้งแห่งคนหนึ่งครับหมายเลข17ครับผม
เจ็ดน้องมี11คนด้วยกันนะเจ้าของเขาดอก
ต้องขอแสดงความยินดีนะครับ
สวัสดีเจ้า หมายเลข17อ้อยไรดาไพศาลวิศวกรรมไฟฟ้าเจ้า
ครับ ก็บอกว่ามาต่างที่ต่างถิ่นสำเนียงก็คือเป็นล้านนาเหมือนกันนะครับ
เหมือนกันเนาะ
ครับผมตอนนี้ก็ให้น้องๆนะครับได้พักผ่อนด้านหลังเวทีเลยนะครับเพื่อท่านคณะกรรมการได้รวบรวมคะแนนครับเชิญลงเวทีเลยครับแล้วก็ยากนะครับเดี๋ยวมันจะก้นนะครับ